สวัสดีครับวันนี้ทางเพจขอรีวิวกล้องรุ่นใหม่นะครับกล้องที่ไม่ใช้ไฟฟ้านะครับไม่ใช้ Wi-Fi บ้านนะครับกล้องรุ่นนี้แหละครับกล้อง 4G นะครับมาพร้อมกับชุดโซล่าเซลล์นะครับ กล้องตัวนี้ก็เป็นกล้องที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับไม่ใช้ไฟฟ้านะครับไปสามารถติดตั้งที่ไร่นาสวนบ่อกุ้งได้เลยนะครับหรือจุดที่ติดตั้ง ไม่มีไฟฟ้านะครับ ใช้ได้เลยครับรุ่นนี้นะครับผม ตัวนี้ครับการทำงานก็ง่ายๆนะครับเพียงนำซิมการ์ดนะครับมาใส่ที่กล้องตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ โดยแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับก็จะแปลงพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ มาเข้าที่ตัวกล่องนะครับกล่องตัวนี้ก็จะเป็นกล่องจ่ายไฟแล้วก็แบตในตัวนะครับตอนกลางวันก็ทำงานได้ปกตินะครับก็จ่ายไฟปกติ พอตอนกลางคืนนะครับมืดนะครับ ก็จะดึงแบตตรงนี้นะครับมาจ่ายให้กับกล้องนะครับกล้องจะทำงานได้24ชั่วโมงเลยนะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับดูออนไลน์ได้ทั่วโลกนะครับและแผงโซลาร์เซลล์ของเรานี่เป็นขนาดใหญ่นะครับ ชาร์จได้ไวนะครับ มาพร้อมกับขายึดนะครับยึดเสียบใช้งานได้เลยนะครับ เรามาดูคุณสมบัติของกล้องตัวนี้นะครับกล้องตัวนี้เป็นกล้อง 4G นะครับรุ่น 111 SIM IP นะครับกล้องตัวนี้ครับสามารถใส่ซิมได้ทุกค่ายนะครับรองรับทุกค่ายเลยไม่ว่าเป็นซิมรายเดือนหรือเติมเงินนะครับมาใส่ใช้งานก็ดูออนไลน์ได้นะครับ กล้องตัวนี้ก็จะสามารถสั่งหันซ้ายขวาได้นะครับโดยสั่งควบคุมจากมือถือนะครับซ้ายขวาได้325องศานะครับ ก้มเงยได้65องศานะครับผมนี่เราสั่งหมุนจากมือถือนะครับ ภาพตัวนี้คมชัด2ล้านพิกเซลนะครับผม และนอกจากนี้นะครับกล้องตัวนี้ก็สามารถสนทนาโต้ตอบได้นะครับมีไมค์ลำโพงในตัว เช็คเช็ค1 2 3โอเคครับผม เราก็สามารถฟังเสียงรอบข้างได้นะครับเพราะมี ไมค์อยู่ในตัวนะครับผม กล้องตัวนี้สามารถสั่งเปิดไฟแสงสว่างได้นะครับ ทำให้เห็นที่มืดนะครับเป็นสีได้นะครับ แล้วก็จะมีอินฟราเรดอยู่2ดวงนะครับเวลามืดนะครับก็อินฟราเรดทำงานจะเป็นขาวดำนะครับผมกล้องตัวนี้นะครับรองรับ memory สูงสุดได้128กิกนะครับ นอกจากนี้นะครับกล้องตัวนี้ก็ยังมีฟังก์ชันแจ้งเตือนการขโมยนะครับเมื่อมีคนบุกรุกนะครับก็จะสามารถส่งมาที่มือถือเราทันทีนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฟังก์ชันการขโมยให้ดูนะครับมาที่การตั้งค่านะครับ ตั้งค่าการปลุกนะครับ เปิดนะครับ เอาเสียงเตือนด้วยนะครับ ให้ดังที่กล้องด้วยกดบันทึกนะครับ กดกำหนดครับเมื่อมีสิ่งที่ผ่านหน้ากล้องนะครับ ก็จะส่งเสียงเตือนมาที่มือถือทันทีนะครับสะดวกมากนะครับผมฟังก์ชันนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ ปิดไปก่อนนะครับ โอเคครับแผงโซลาร์เซลล์อันนี้นะครับจะเป็นแผงนะครับขนาดใหญ่นะครับ30 วัตต์ครับตัวนี้ชาร์จได้เร็วนะครับ แผงตัวนี้ก็มาพร้อมชุดนี้นะครับชุดโซลาร์เซลล์ตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวนี้ครับชุดจ่ายไฟนะครับแล้วก็แบตเตอรี่อยู่ข้างในนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ชุดจ่ายไฟ12 โวลต์ 10 แอมป์นะครับแบตก็อยู่ข้างในนี้นะครับและพอมาพร้อมกับขาชุดนะครับสามารถเอาไปยึดได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับจุดต่อนะครับเราก็ทำกล่องไว้ให้นะครับ เวลาเราจุดต่อระหว่างนี้นะครับ มาเข้าก็จะมีบล็อกกันน้ำให้นะครับ แล้วก็มีเพจนะครับสำหรับยึดกล้องนะครับผม โอเคครับสำหรับกล้องชุดนี้นะครับ กล้อง 4G นะครับพร้อมแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ถือว่าเป็นชุดที่คุ้มค่ามากๆนะครับ เป็นกล้องที่ไม่ใช้ไฟฟ้า ไม่ใช้เน็ตบ้านนะครับ เป็นกล้องใส่ซิมนะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ สามารถดูออนไลน์ได้ทุกที่นะครับ ตัวกล้องก็สามารถหันซ้ายขวาก้มเงยได้นะครับ มีไมค์ลำโพงในตัวนะครับ แล้วก็มีระบบแจ้งเตือนกันขโมยด้วยนะครับ ดูออนไลน์ได้ทุกที่นะครับ โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ จากราคาปกติ 9,000 บาทนะครับ เราไม่ขายนะครับ เราขายอยู่ 5,890 บาทนะครับ โดยชุดนี้นะครับ เราจะแถม memory 32 gig ของ Kingston ของแท้ให้นะครับบันทึกแบบ Full HD ได้ 5-7 วันเลยนะครับ โปรโมชั่นส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ สนใจทักชื่อที่อยู่มาที่ inbox ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ